สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับแท็บเล็ตราคาแตกต่างกันเกือบ สี่ เท่า ระหว่างตัว iPad Pro เอ็ม โฟร์ สองศูนย์สี่ ที่พีซื้อมากับราคา สี่หมื่น ครับ กับตัว Honor Pad เก้า ที่พีซื้อมากับราคา เก้าพัน กว่าบาทครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้งสองตัวนี้ที่พีซื้อมาใต้คลิปนี้ผมให้สามารถกดนะผมลิงก์ที่พีซื้อมาเป็นลิงก์ที่พีกดได้ผมบอกเลยว่าทั้งคู่เป็นไงในการใช้งานวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบเรื่องเสียงบ้างครับผมเรื่องหน้าจอเรื่องในการใช้งานทั่วไปมันจะเป็นไงบ้างสับตัวนี้วันนี้พี่จะมารีวิวในการเปรียบเทียบให้ดูว่าเฮ้ยตัว iPad กับตัว Pad เก้า จะเป็นไงบ้างผมวันนี้มาดูผมอย่างแรกพี่ขอแนะนำคือเรื่องสเปคก่อนว่าเฮ้ยสเปคราคาแตกต่างกันเกือบ สี่ เท่าจะเป็นไงบ้างเนาะ iPad Pro ใช้ ซี พี ยู เอ็ม โฟร์ บอกเลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้โคตรแรง แรงมากครับ ตัดต่อวิดีโอบอกเลยว่า สี่ เค ในการ render ข้อมูลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ แล้วก็สามารถต่อจอด้านนอกได้อย่างง่ายดายครับ เพราะว่าเป็นพอร์ต Thunderbolt เนาะในการเชื่อมต่อผ่านพอร์ต Type C ถือว่าง่ายครับ ในส่วน Honor ต่อจอภายนอกไม่ได้ผมต้องใช้ฮับในการช่วยในการต่อจอภายนอกเนาะ แต่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าจอทั้งคู่สีสันนะครับผมก็ถือว่าตัวของ iPad Pro หน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ครับ ตัวนี้หน้าจอ ไอ พี เอส สำหรับพี่รู้สึกว่าหน้าจอ ไอ พี เอส ให้มาก็ถือว่าเพียงพอครับ คุ้มมาก เก้าพัน กว่าบาทตัวนี้สำหรับพีถือว่าหน้าจอมีสีสันที่สวยสดงดงามครับ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอคือขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผม ตัวนี้คือ สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งเป็นรุ่น base model ครับ อันนี้แรมแปดจิก รอม สองร้อยห้าสิบหกจิก อันนี้แรมแปดจิกเหมือนกัน แล้วก็รอม สองห้าหก เหมือนกัน ราคาแตกต่างกันเกือบ สี่ เท่าครับผม ลำโพงนี้ลำโพง สี่ ตัว อันนี้ แปด ตัว ซึ่ง Honor ให้มาโหดมาก ลำโพงปอด แปด ตัวครับ เสียงมาดูว่ามันจะเป็นไงบ้าง พี่ขอทดสอบให้ดูครับผมเรื่องเสียงผม หลังจากที่ใช้มาเสียงจะเป็นไง ขอเชิญรับชมเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับ ซี พี ยู ผมตัวนี้ใช้ตัวนะผม เอ็ม โฟร์ อันนี้ตัว Snapdragon นะผมตัวนี้ Snapdragon ที่เป็น หก Gen หนึ่ง ซึ่งบอกว่าเล่นเกมสำหรับพีปรับกลางๆต่ำตัวนี้เพียงพอคุ้มมากนะ Honor เนี่ยใช้เล่นเกมหนักๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ตัวนี้บอกเลยว่าสุดมาก หน้าจอทั้งคู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเหมือนกันผมพีขอทำการเข้าไปทางฟังเพลงนะผมนี่ปึ๊บนี่ครับฟังเพลงเลยนี่ครับมาดูว่าในการฟังเพลงจะเป็นไงบ้างนะครับนี่ครับขอ iPad ก่อนนะครับพี่จะขอเปิดสูงๆนะผม
Even when you feel low, you can still go.
iPad นะครับอันนี้ iPad
Even when you feel slow, you can still go.
iPad เปิดสูงสุดเลยนะ ครับ
Even when there's no hope, you can still go.
นี่ iPad นะครับ ผม
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
iPad ลำโพง สี่ ตัว เสียงจะออกแนวแบบประมาณแบบเสียงมันมีมิติอะเขาเรียกว่าเสียงมันคมชัดครับผมตัวนี้ไม่รู้ว่าลำโพง แปด ตัวเป็นไงบ้างของ Honor ครับ นี่ครับ ขอเพิ่มเสียงผมปึ๊บ
When you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
เสียงมีความกังวานมากและเสียงดังดีมากครับ Honor บอกเลยว่าเสียงดีมาก
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
โห Honor เสียงดีมากครับ iPad นี้เสียงดีอยู่แล้วแหละ
Be making moves till I'm buried in my grave.
นี่ครับ iPad จะมีเสียงที่คมชัดมากครับ
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I got
นี่ครับ iPad จะมีเสียงที่คมชัดมากครับ แต่เสียงอาจจะไม่ดังเท่าตัว Honor Pad เก้า ครับ
I've been doing shit my way, uh, or the highway. And
บอกตรงเลยว่าถ้าพี่เลือกแบบราคาประหยัดนะ ตัวนี้เสียงเบสเสียงกลางมาครบมาก เก้าพัน กว่าบาทที่พี่ซื้อมาบอกเลยว่าคุ้มมากตัวนี้ครับ คือเสียงเบสย่างเสียงผมอาจจะไม่สู้ iPad เนาะ มันก็ราคาแพงอยู่แล้วแหละ iPad มันคุณภาพลำโพงมันเก่งในอะไรผม แต่เรื่องเสียงที่ฟังง่ายสบายครับ เสียงกลางๆ ตัวนี้บอกเลยว่าสุดมาก นี่
the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain.
โอเคครับ เรื่องเสียงบอกเลยว่า เอาตรงๆนะ จะขอพูดเปรียบเทียบเรื่องเสียงครับ คือเอาตรง iPad มันมีเก็บเสียงที่ดีครับผม เขาเรียกว่าความชัดรายละเอียดของเสียงที่มีความชัดเจนครับ แต่ตัวนี้สำหรับพี่นะ เสียงอาจจะไม่สู้ iPad แต่คุณภาพความดังฟังชัดเจน เสียงกลางๆ พอดีมากครับ ผมว่าทั้งคู่ทำผลงานทำการบ้านได้อย่างดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าดีจริงครับ แล้วก็หน้าจอครับ พี่จะขอพูดหน้าจอครับ หน้าจอนี้ใช้หน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับผม ตัวหน้าจอ โอ แอล อี ดี นี่ครับ โอ แอล อี ดี อันนี้ใช้หน้าจอแบบ ไอ พี เอส แบบคล้ายๆแบบ ที เอฟ ที อ่ะ เป็นหน้าจอ สองจุดแปด เค สองจุดห้า เค ครับผมตัวนี้ บอกเลยว่าหน้าจอ สองจุดห้า เค ความชัดสำหรับพีถือว่าเพียงพอครับ ดู สี่ เค หกสิบ เฟรมได้ แต่ตัว Pad เก้า ไม่รองรับ เอช ดี อาร์ ครับสำหรับพีถือว่าสบายไม่ได้ซีเรียสครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูผม สี่ เค นี่ครับ เปิดไฟล์เดียวกันผมให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้าง นี่ปึ๊บ นี่ครับ ดูว่าไฟล์ สี่ เค จะเป็นไงครับ อันนี้ สี่ เค ครับ อันนี้เป็น เอช ดี อาร์ ผมให้ดูเลย นี่ครับ สามารถรับชมเป็น เอช ดี อาร์ ได้ผม นี่ครับ เดี๋ยวพี่ขอเปิดก่อนปึ๊บ อันนี้ก็จะขอเปิดเลย นี่ เอช ดี อาร์ ผม สี่ เค เอช ดี อาร์ รองรับนะผมตัวนี้นะครับ นี่นี่ครับรองรับ เดี๋ยวพี่จะขอเปิดไฟเดียวกันเลย นี่ครับ อันนี้ก็รองรับตัว สี่ เค เหมือนกันครับ แต่ไม่ได้ เอช ดี อาร์ นะผมตัว Pad เก้า นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ iPad พี่จะขอเปิดแสงสูงสุดทั้งคู่ครับ ดูครับว่าแสงสีตัวไหนสวยครับ นี่ขยาย คือ iPad นะสีมันแบบมันออกมาได้อย่างแบบชัดเจนมาก คือให้ดูเลยผม ให้ดูเลยว่า ดูครับว่าสีสันเอาตรงๆนะ พี่ก็รู้สึกว่ามันก็มันก็ดูดีทั้งคู่อะเรื่องสีสันของหน้าจอครับ ตัวนี้หน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี สอง ชั้น อันนี้หน้าจอแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี หรือว่า ไอ พี เอส ในแนว ไอ พี เอส สีสันถือว่าใช้ได้ครับผม แล้วก็สามารถรองรับปากกาทั้งคู่เลยผมตัวนี้ iPad Pencil Pro อันนี้ตัว Honor Choice Pencil ซึ่งราคา เก้าพัน กว่าบาทแถมปากกามาด้วย อันนี้ต้องซื้อแยกนะครับ นี่ ให้ดูหน้าจอครับ นี่ครับ ถือว่าสีสันทั้งคู่ทำการบ้านออกมาได้อย่างดีนะ ขอชื่นชมครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเนาะ แต่ตรงๆนะ พี่ใช้อีกตัวผมที่มันคุ้มอีกก็คือ Pad หกครับ นี่ Pad หกก็ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มมาก ช่วงนี้ราคาผม แปดพัน กว่าบาท Pad เอส อี ก็ยังคุ้ม พี่จะขอแนบลิงก์ตัว Pad เอส อี ให้ ใครมีงบประมาณไม่เกิน ห้าพัน ครับ ตัว Redmi Pad เอส อี บอกเลยว่าตัวนั้นคุ้มมาก คุ้มจริงครับ เป็นอะไรที่คุ้มมากครับ Pad เอส อี อ่ะ ซึ่งพี่ชอบ Xiaomi ROM Xiaomi ถือว่าเป็น ROM ที่คุณภาพดีเหมือนกันครับ นี่ เดี๋ยวพี่ผมจะมีการเปรียบเทียบทั้ง สาม ตัวเดี๋ยวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ นี่ครับ เห็นไหมว่าดูหนังฟังเพลงครับ มันสบายหายห่วงครับ เป็นแบบอะไรที่พี่ชอบมากครับในการใช้งานครับ ดูว่าผมในการแบ่งหน้าจอครับ ซึ่ง iPad ก็แบ่งได้ง่ายครับเดี๋ยวนี่แบ่งหน้าจอแตะเหมือนกันผม แบ่งปุ๊บ แบ่งแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าแบ่งหน้าจอได้อย่างง่ายมาก นี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าแบ่งหน้าจอโคตร work ครับ สีสันในการแบ่งหน้าจอดู คือ work work สำหรับพี่ถือว่าสีสัน skin tone ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งคู่ในการแบ่งหน้าจอก็ถือว่าดีครับ กล้องบอกเลยว่าผมชอบนะ iPad จะมีกล้องดีกว่าอยู่แล้วแหละ เพราะว่า สี่ เค เนาะ อันนี้สำหรับพี่ถือว่าเพียงพอ ตัวกล้องผม กล้องหลังตัวนี้ สิบสาม ล้าน กล้องหน้า แปด ล้านสำหรับพี่ถือว่าเพียงพอมาก Honor Pad เก้า ครับ ถือว่า skin tone ของกล้องใช้ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ มีพวก multi window ให้ใกล้เคียงกันครับในการแบ่งหน้าจอเนาะ ถือว่าทั้งคู่ในการแบ่งหน้าจอสำหรับพี่ถือว่าเพียงพอครับ เดี๋ยวนี้กล้องผมกล้องนะ กล้องกล้องกล้อง นี่ครับ iPad แล้วผมจะมีเลนเลนเดียวผม อันนี้กล้อง iPad จะมีความคมชัดแล้วก็ iPad ถ่ายได้ สี่ เค อันนี้ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนาะครับ อันนี้กล้องหน้าให้ดูเลยนี่ครับ กล้องหน้า iPad จะมีความ wide กว่านะครับผม แล้วอันนี้ก็เฮ้ย เอาตรงนั้นกล้อง iPad จะมีความคมชัด แต่สำหรับ P ตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับกล้อง นี่ครับ ถือว่าทั้งคู่ก็ทำกล้องหน้าสับพีนะก็เป็นแท็บเล็ตอะแต่ iPad จะมีคุณภาพที่ดีกว่าเนาะอยู่แล้ว iPad แพงครับผม iPad มันแพง แต่สำหรับพี Honor เพียงพอแหละในการใช้งานครับ บอกเลยว่าเรื่องหน้าจอเรื่องการทัชอะโอเคมากครับ เล่นเกมตัวนี้ปรับทุกอย่างสูงสุด ตัว พับ จี เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ Genshin Impact ปรับสูงสุดสบาย อาร์ วี ปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ อันนี้ปรับ หกสิบ เฟรมก็สบายครับผม Snapdragon หก Gen หนึ่ง บอกเลยว่าตัวนี้ก็ยังสบายหายห่วง แต่นะว่าให้ปรับอาการต่ำก็เพียงพอแต่ เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันเก่งแล้ว ซี พี ยู นี้ผมบอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่พี่ใช้งานมาทั้งคู่ แล้วแต่ใครชอบผม ใครชอบแบบจัดเต็มตัดต่อวิดีโอไปตัวนี้ แต่นี่ตัดต่อวิดีโอนะ ตัดต่อแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้อย่างสบายครับ พี่เคยตัดต่อผ่านหรือว่าฟิวชั่นก็สบายนะตัวนี้ บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ทั้งคู่คุ้มมากครับ คุ้มจริง แล้วเสียงครับผมถือว่าคุณภาพดีมาก อันนี้ชื่นชมเลยครับว่าคุณภาพดีครับนี่นี่ครับ เป็นอะไรที่ลื่นมาก ขอชื่นชมในการทัชในการกดทั้งคู่อะเล่น TikTok เล่น ไอ จี เล่น Twitter อะทั้งคู่ทำงานได้อย่างดีครับผม แล้วก็ body ครับ body สำหรับพีนะ ไม่ขอเปรียบเทียบครับ เพราะว่าอันนี้ก็หน้าจอใหญ่เนาะสิบ สิบสอง นิ้ว อันนี้ สิบเอ็ด นิ้ว แต่สำหรับพีหน้าจอมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกัน แต่สีที่โดดเด่นออกมา iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วจะมีสีที่ชัดเจนมา ไงอยู่แล้วผมราคาแตกต่างสี่เท่า แต่สำหรับพีนะตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก พีเชียร์ Honor กับตัว Xiaomi Pad หก พี่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าสำหรับพีนะ แต่ iPad สำหรับพีถือว่าใช้งานมาก็เพียงพอครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ พีก็ขอจบคลิปในการใช้งานท็อปจริงๆนะ ราคาแตกต่างกันเกือบสี่เท่า แต่มันแล้วแต่คนชอบครับ ใครชอบแบบจัดเต็มสเปคหนักๆไปเลย iPad Pro ตอบโจทย์ เอ็ม โฟร์ ตัวนี้ตอบโจทย์อัปเดตยาวๆได้อย่างสบายหายห่วง ห้า ปีอย่างสบายครับ ตัวนี้พี่เฉลี่ยให้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วกันในการอัปเดตครับ แต่พี่รู้สึกว่า Honor ทำ ROM มาดีมาก ทำ ROM ดีจริงครับ ROM แท็บเล็ตก็คือแท็บเล็ตไม่ได้แท็บเล็ตกับสมาร์ทโฟนปนกัน Honor ทำผลงานดี อันนี้ขอชื่นชม Honor มากผมสำหรับนี้พีเพขอจบคลิปในการรีวิวเปรียบเทียบทั้งสองนี้กับราคาแตกต่างกันสี่เท่าผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัว Honor Pad เก้า Xiaomi Pad หก Xiaomi Redmi Pad SE ราคา สี่พัน กว่าบาทก็คุ้มครับนะโปรโมชั่นล่าสุด แล้วก็ iPad ซึ่งบอกเลยว่าพีไม่อวย ซึ่งพีซื้อมาด้วยเงินของพีบางครั้งพีไม่รีวิวแบบวิชาการนะ เฮ้ย หน้าจอพิกเซลมันเป็นยังไงละเอียด ซึ่งพีรีวิวตามที่พีใช้งานมา ความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมดังนั้นพีรีวิวด้วยความจริงใจครับ อันไหนดีบอกว่าดี อันไหนไม่ดีบอกว่าไม่ดีครับ แค่นั้นนะผมตัวนี้แบตถ้าผมทั้งคู่ทั้งวันเหมือนกัน คือแบตอึดมันก็ไม่ได้อึดมากครับ เพราะว่าตัวนี้หน้าจอใหญ่เนาะ เอาตรงๆนะแบตมันก็ไม่ได้อึดมากครับ iPad ก็ไม่ได้อึดมาก ทั้งวันก็สามารถใช้งานเพียงพอเนาะในการใช้งานครับ บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ทั้งคู่คุ้มมากครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมสับฟิล์มที่พีติดนะ พีติดฟิล์มของโฮดะครับซึ่งเป็นฟิล์มที่มีคุณภาพมากครับผมแล้วก็พีใช้เคสของ ยู เอ จี ครับ เป็นเคสของ iPad ที่มีคุณภาพจริงครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดผม subscribe สำหรับนี้ขอบคุณครับ